ผ้าที่เปรี้ยวใส่นะคะ เป็นผ้าคำเคิบนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกผืนเป็นกะเป็นผ้าทอมือแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัดกาวมาแล้วนะคะ ผืนแรกนะคะ ผืนแรกเป็น ช่วงบนนะคะ เป็นสีออกชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นสีดำนะคะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกผืนนะคะ ค่ะ อัดกาวมาแล้วนะคะ ข้างในนะ อัดกาวมาแล้วนะ เป็นทอเป็นผ้าทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นฝ้ายทอด้วยไหมนะคะ ทอด้วยเส้นไหมนะคะ เป็นดิ้นไหมนะคะจ้ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูนูดนะคะ ตรงกลางเป็นสีครีมนะคะ ค่ะ เป็นสีคล้ายๆ rose gold นะคะ ตัวนี้นะ เป็นสีคล้ายๆ rose gold นะคะ ข้างบนนะ ใส่กับเสื้อครีมก็ได้ ใส่กับชมพูก็ได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกส้มนะ ตัวนี้นะ ใส่กับเสื้อแม็กซ์กับเสื้อสีส้มก็ได้ แม็กกับเสื้อสีน้ำตาลก็ได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทผืนนะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้า ผืนกว้างสองเมตรนะคะ กว้างสองเมตรนะ นี่เป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินนะ จ้ะ สีน้ำเงินก็สวย นะคะ สีน้ำเงินนะ เป็นฝ้ายนะคะ ทอด้วยดิ้นไหมนะคะ ค่ะ เป็นตัวนี้ผ้าคำเคิบนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทอด้วยมือทุกผืนนะคะ ค่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยร้านเรามีเก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะ